กลับเข้ามาพบกับรายการ Vintage Hit Song กันต่อนะครับ วันนี้ครับพูดถึงเรื่องของอาหารนะอาหารจานหลักของใครบางคนนะครับก็คงจะมีหนีไม่พ้น อย่างเช่นข้าวและก็ก๋วยเตี๋ยว นะฮะแต่วันนี้เราจะพูดถึงการกินก๋วยเตี๋ยวของคนไทย นะครับว่ามีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ นะครั้งแรกเนี่ยมีเมื่อไหร่นะครับ คนไทยเริ่มกินก๋วยเตี๋ยวแต่เมื่อไหร่นะก็น่าสงสัยอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่า เออมันเป็นอาหารของไม่น่าจะเป็นของไทยแท้ นะครับ แต่ที่รู้มาเนี่ยนะตั้งแต่ในยุคของจอมพลป.พิบูลสงครามอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับในยุค สองสี่แปดศูนย์เนี่ยก็เคยสนับสนุนให้คนไทยเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยว แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าเริ่มขายจริงๆจังๆเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่รสชาติเครื่องเครื่องเคราเนี่ยเป็นอย่างไร นะ เพราะว่ามันณตอนนี้เนี่ย รุ่นใหม่ๆเนี่ยก็ไม่มีใครเกิดทันพอที่จะรู้แล้วว่าเอ้ยดั้งเดิมก๋วยเตี๋ยวเนี่ย มันต้องหน้าตารสชาติเป็นยังไง นะฮะ ซึ่งก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเป็นอาหารของจีนนะฮะแต่ในสมัยอยุธยาเนี่ยนะก็น่าสงสัยว่าเอ้ยมีก๋วยเตี๋ยวไหมสมัยธนบุรีมีไหม นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยครับเขาก็ ไปหาข้อมูลกันมานะครับ ก็มาเริ่มไล่ไทม์ไลน์กันตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด หนังสือพิมพ์บางกอกไทม์นะครับฉบับวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนได้ลงข่าวว่าวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ เวลาหนึ่งทุ่มเศษจีนทำก๋วยเตี๋ยวกับ เอ่อจีนผัดหอย นะ จีนทำก๋วยเตี๋ยวกับจีนผัดหอยแมงภู่ ได้เกิดอิจฉาแย่งขายของซึ่งกันและกันในตลาดท่าเตียน ต่างคนมีโทสะถือตะหลิวแลดุ้น แลดุ้นเอ่อ เอ่อแสมล่า นะเข้าไล่ตีกัน จีน พัด หอยแมงภู่ถูก ดุ้น แสมแสม ตีศีรษะแตกสามแผล พลตระเวนได้จับมาลงพักทั้งสองฝ่าย หมายความว่าจีนเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวทะเลาะกับจีนผัดหอย จีนขายก๋วยเตี๋ยวเอาไม้แสมตีหัวจีน ผัดหอยแตก นะหนังสือพิมพ์ก็ไม่ได้อธิบายต่อว่า ประวัติก๋วยเตี๋ยวเมืองไทยมีความเป็นมาอย่างไรนั่นเองนะฮะ พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ